ล้นตาแล้วครับ ครับ ก็สวัสดีตอนสายๆครับผม สุผู้สุคนครับ พาเลาะป่าหาอยู่หากินอีกคือเก่าครับผม มากับน้องแพงนะครับมื้อนี้
สวัสดีเจ้า
เป็นจั่งใดขึ้นภูไปบางหนึ่งนี่
บ่มีเห็ดบ่หมานเจ้า
เห็ดบ่มีเด้อครับเด้อ เข้าป่าหน่อไร่ครับบัดนี้
ป่าหน่อไร่
ไป พาไปหาหน่อไม้ไปไว้อยู่ไว้กินพี่น้องครับผม บ่รู้ว่ามีหน่อบ่นะครับ ป่านี่ก็ได้ น้องแพงได้มาก็สองสามหน่อ มีบ่
เจ้า
หน่อไร่นะครับ
หน่อไร่ หน่อไร่
กำลังออกนี่ แต่ว่าบ่ทันได้หลาย
แข็ง
เสียมบ่ได้เอามานะครับผม มื้อนี้มีมีด อ่ะ หน่อหนึ่ง เสียมก็บ่ได้เอามานะครับผม ใช้มีดนี่แหละ จิ้ม นี่ครับผม กำลังออกหน่อน้อยๆครับ หน่อไร่นี่เปลือกมันแข็งหน่อยหนึ่ง นี่ หน่องามอยู่ครับผม หน่อหนึ่ง มีดน้อยพี่น้องเอ้ย ได้คือกันครับ เป็นแมงเลยนี่ อ่ะ ได้อยู่ครับ หน่อกำลังออก นี่ครับผม มีดปาดก็ดีคือกันครับ บ่ช้ำนะครับผม หน่อหนึ่ง โอ้ย แต่ดีโตนมีด <laughs> หน่อนี่ขาวดีนะครับ ยังบ่ทันออกหลายนะครับ กำลังเริ่มออก นี่ก็งาม นะครับ โอ้ หน่อนี่ งามครับ หน่อหนึ่ง พี้ อู้ หน่อใหญ่ ให้เพิ่นเอาก็มีตัวนี้ หน่อแบบนี้นี่ หม่องนี้มันแข็งนะครับผม เอาหม่อง ตัดหม่องเฮ็ด นี่ มดขึ้น หน่อใหญ่ครับหน่อนี่ ป๊าด งามแท้ เอาส่ำนี้พอครับผม งาม แต่ขี้ตม <laughs> เบิ่ง สองหน่อนี่ขาวๆเลยนะครับผม หน่อหนึ่ง สองหน่อ ครับผม ขี้ตม เป็นขี้ตมแท้ นี่ครับ เดี๋ยวค่อยไปล้างเอาครับผม มันก็มีเป็นบางกอนะครับผม ยังออกบ่ทันได้หลายนะครับ กำลังเริ่มครับผม ป่านี่ นี่บ่มีเลยครับผม ก็ยังบ่ทันได้ออก โอ้ เพีย หน่องาม อื้อหือ งามๆครับ งามๆครับผม โอ้ หน่อนี่ โอ้ หน่อหนึ่งครับผม โอ้ เพีย หน่อใหญ่ครับ แต่ขี้ตม เปื้อนเบิดหน่อนี่ ครับ หน่อใหญ่ครับผม โอ้ หน่อนี่แหม ติดขี้ตมเบิด งาม เปีย สามหน่อนะครับผม อุ๊บ กอนี้ดกสามหน่อครับ อีกหน่อกำลังเห็นนะครับ กอเดียวกัน หน่อบ่ค่อยใหญ่ครับ ล้นตาแล้วครับผม บัดนี้ อาจจะพอแล้วครับผม นี่ หลายเติบเนาะครับเนาะ ครับทางลงเขา ได้กันคนละตาอยู่ครับผม พอได้อยู่พอได้กินนะครับเนาะ กินบ่เบิดก็ใส่ถุงอัดถุงไว้กิน เวลามันบ่มีครับผม ป่านี่กำลังออกนะครับผม แต่ว่าก็ออกบ่หลาย หน่อหนึ่งสองหน่อ เอาละครับผม มาฮอดทางออกแล้วครับผม ก่อนสิฮอดทางออกก็หนักคือกันครับผม ย่างไกลคือกันนะ เพราะว่าหน่อไม้ยังออกบ่หลายเนาะ ออกกอละหน่อ
กำลังเริ่มออกเจ้า
กอละหน่อ บางหน่อ บางกอก็บ่ทันได้ออกนะครับผม นี่ครับ หน่อไร่กำลังออกงามๆเลยนะครับ นี่ได้หลายเติบเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปต้มไปแกงแซ่บนะครับผม สำหรับหน่อไร่นะครับ มันบ่ขมหลาย ต้มคราวเดียวก็จืดนะครับ ต้มทั้งเปลือกนี่ เอาไปขายนะครับ ช่วงนี้ราคาดีอยู่ครับผม เพราะว่ากำลังออกเนาะครับเนาะ เอ้า ผู้ใดที่สั่งกะช่วงนี้ยังบ่ได้รับออเดอร์นะครับ เพราะว่ายังบ่ทันออกหลายเนาะครับเนาะ ก็รอช่วงมันออกหลายๆก่อนนะครับ ถึงจะได้รับนะครับผม สำหรับหน่อไม้ไร่นะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ครับ ทุกการติดการตามครับ เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผม สิพาไปหาเห็ดหมายใด ก็รอลุ้นรอติดตามในคลิปต่อไปนะครับผม ถ้าบ่ได้เห็ดก็จังซี่ละ เอาหน่อไม้ไปไว้อยู่ไว้กินครับผม หาอยู่หากินแบบบ้านเฮาครับ พอได้อยู่พอได้กินครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ได้หน่อไม้ครับมื้อนี้ งามอยู่ครับผม สำหรับหน่อมื้อนี้นะครับ
หน่องามๆเจ้า สวย